สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 645 เนาะ อยู่กับจีนย่อของเราวันนี้ตามสัญญาทุกวันพุธเราจะอยู่กับจีนย่อ เดือนนี้ก็เป็นเมลซากะระดับ UR ซึ่งมีตัวดำ 87 ใบ <laughs> นี่แหละเมลซากะ บ่มีดอกข่อยบ่ได้ดอกเลยอีกเดือนบุนี่ อีก 2-3 เดือนพุ่นละเขาสิได้ อีกเดือนหน้า เดือนนี้ เดี๋ยวคันซื้อเบิดก็ประมาณมี90เนาะอันนี้ก็ของดอง ซื้อมาแล้ว1เซต ครบเซตเลยโจมตีเปอร์เซ็นต์เบิดเนี่ยใครๆแต่คือสิบ่ได้ดอก โจมตีความเร็ว มันสิเป็นเซตใส่บอกเอ้ยเซต พลังไฟในนินจาบ่นี่ ของที่ซื้อมาเซตไอ้แฟตนะ นี่ตัวตึงของเรา สายฟรี จากที่ข่อยอยู่ข้างๆข่อยก็บ่อยู่ละนี่มีหอดอะตอมิกคิซึม อะตอมิกคิซัน <laughs> อะตอมิกคิซันระดับ SSR บวก แต่ว่าตัว UR มันไปแล้วมั้งเดือนมันสิมา เดือนนี้เป็นคิง UR เนาะเดือนหน้าตัวนี้ เดือนหน้าเป็นอะตอมิก UR อะตอมิก UR Return เดือนหน้าหรือว่าเดือนนี้วะเดือนนี้แหละอะตอมิก Return อะตอมิก SSR นี่ก็อะตอมิก UR Return เนาะนี่ของเรา บ่มีหยังมื้อนี้ เฮาก็ วันนี้ก็บ่หยังหลาย ทีมของเราก็จะเป็นประมาณนี้ นี่แหละ มีเกลวินจีโจเซ่ หยังก็ โซนิกปูบอมนี่ของดองของเรา อันนี้ก็ไอ้นั้นมาเรียบร้อยเลย เมลซากาดมาของข่อยบ่ได้กำเนิดล่ะ ยังไม่กำเนิดก็คุมแล้วก็โดนคุมกำเนิดซะแล้วนกไฟค่อย อุตส่าห์ซุ่มไปตั้งว่า40กว่าใบ นกไฟ แล้วก็มีตู้งานนี่เป็นตู้เรทอัพเนาะเรทอัพ นกไฟร่างแรก แต่ว่านี่บ่ได้ดอก แต่ว่ายูเทิร์นมายูเทิร์นนะ รีเทิร์นมาบ่แน่ ไอ้เมลซากาด รีเทิร์น อีก2 เดือน แล้วก็สิท่าเบิ่งตัวหน้าพุ่นละมันตัวใดมันค่อยสิคุ้มนะ มาบาดนี้ ชูเข้าไปนี่ก็อัพ3ดาว 3 ดาวพลังจะเพิ่มมาอีก 1% ทั้งทีม ซึ่งมันอาจจะน้อยมากแต่ก็ยังดีกว่าไม่ แต่มันก็ยังดีกว่าบ่เพิ่มนะ เอ้าบ่พอขาดอีก2อัน ขาด2อันก็รอพรุ่งนี้แล้วกัน มื้อนี้ก็เอาไว้ก่อน นี่ก็รับของ มื้อนี้ก็ เอ้า ข้อยเล่นเนาะ ข้อยเล่นมื้อหนึ่งเข้าเกมเทื่อหนึ่ง สิให้ข้อยพลังขึ้นได้จั่งใด มื้อหนึ่งเข้าเกม เข้ามาเฮ็ดเควสแล้วก็ออก บ่ได้เข้าอีกเลยบัดนี้ มื้ออื่นพู้นล่ะค่อยได้มาเข้าใหม่ <laughs> มันมาสิไปหน้ามาหลังเนาะ ไปเบิ่งไอ้เซิร์ฟหา หยังเกาะ เซิร์ฟ 56 อิหยังเกาะ 578 นะ แม่นบ่วะ เออ เซิร์ฟ 578 หั้นนะ พลังข้อยอยู่เท่าใด 14 บ่ตอนนี้ ก็จะไปดันอีกอยู่ เวลไอ้ก็ พลังเซิร์ฟ 578 นี่ ตอนนี้ก็อยู่ 13 บ่ได้เข้ามาหลายมื้อนี่ ปกติมันพู้นแหล้วเป็นแสนละ เออ เป็นล้านกว่าละ ได้เป็นล้านแล้วตอนนี้ บ่ได้มาเพราะว่าเข้ามาเล่นมื้อละเทื่อเนาะ แต่กี้พู้นแหล้วอยู่ที่ 5 ที่ 6 พู้นแหล้ว ของเซิร์ฟ สายฟรีเบอร์ 2 แต่ตอนนี้ก็บ่ได้เป็นก็ บ่ ตอนนี้เบอร์บ่มีละ ของทองก็เกลือขนาด ของทอง อันนี้ก็วิดพื้นดีดี ไซตามะนี่ หาเบิ่งของ ของข้อยครบเซตเด้ ป้องกันครบเซต <laughs> อยู่ไสวะ เลื่อนหาอยู่นั่น อยู่กับ แต่ว่าตอนอัดคลิปนี่มันบ่ได้ มันอยู่กับจีนัท จีนัท ได้ละ นี่ ด็อกเตอร์จีนัท นี่ล่ะ ตอนเลื่อนหามันบ่พ้อเด้ ตอนเลื่อนหา นี่ล่ะ ชึบ เลื่อนกาย นี่ จีนัท ป้องกันครบเซต นี่ ป้องกันความเร็วพร้อม ป้องกันความเร็ว แล้วก็ป้องกันเปอร์เซ็นต์ ป้องกันอัตราคริบ่หั้น หรือผลต้านทานบุนี่ ภาษาจีนเฮา บ่รู้ล่ะ ของอันนี้ ฟิกเกอร์ละ นี่ก็อยู่ในนี่ ไอ้หยังก็ อันนี้ในกิลด์มื้อนี้อะ มีอันนั้น ชิงชัยกิลด์มื้อนี้ พากิลด์บ่ พามาเบิ่งกิลด์เฮา ชิงชัยกิลด์ เจอเซิร์ฟหยังวะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ บ่แม่นอันนี้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งชิงชัยกิลด์ อันนี้ก็ไอ้กดบอทของไอ้ไฮนาบุก ชิงชัยกิลด์ 645 เอ้า เจอเซิร์ฟเดียวกันตัวนี้ ว่าอยู่ว่าชื่อคือคุ้นๆ ว่ะ หั้นนะ ไอ้คนอยู่ฐานน่ะ ตุกนี่ เคนโซบ่ เคนโซ นี่ ว่าอยู่มันคือคุ้นๆ แท้ว่ะ ที่ไหนได้ อยู่เซิร์ฟเดียวกัน <laughs> ตอนอัดคลิปบ่ได้เบิ่งเนาะ ก็เป็นประมาณนี้แหละ ข้อยก็จัดไปเรียบร้อยแล้ว ชนะไปสี่ครั้ง นี่ก็บ่มีผู้ใดตีกิลด์ข้อยได้ดอกเซิร์ฟนี่ เพราะว่าข้อยอยู่เซิร์ฟอันดับ 1 พู้นเนาะ มีแต่โตบักเนาะ มีแต่คนเติม คนเติมสองสามคนบ่ มาของเฮา ตัวดำ 87 ใบ ตัวอาวุธ 16 เวล 75 นี่พลังสิขึ้นหลายอยู่ แต่ก็บ่ขึ้นบ่ฮอดหมู่ดอก บ่ได้เล่น บ่ได้เล่นตลอดคือเขา เล่นมื้อละเทื่อเนาะ เฮ็ดภารกิจเสร็จแล้วก็ออกจั่งซี้ พลังงานห่าลางมื้อก็บ่ได้รับ ตอนบ่าย เที่ยงเบิดมื้อก็มี ห่าลางเทื่อนะ พลังงานแจกฟรีนะ อันละ 60 นะ บางมื้อก็บ่ได้รับ เวล 68 มื้ออื่นพู้นละ ยังขาดอีกอยู่หน่อยหนึ่ง เวล ขาดอีกอยู่ 600 อัดเพชรก็บ่มีเพชร เฮ้ย ชีวิตจินย่อเนาะ แนวไปอยู่ 578 พู้นเว้ย เบิดมื้อ ก็เป็นประมาณนี้ล่ะ นี่ตะขาบ มื้อนี้ได้ตีอยู่เซิร์ฟไทย เซิร์ฟจีนย่อ เซิร์ฟไทยบ่ได้ตีเนาะ เข้าไปตอนเที่ยง 578 ข้อยตายเนาะ บ่ได้ตีจ้อยมื้อนี้ 578 เสียไปเลย ฟรีๆ เลย 56 56 ไอ้ลูกแก้วแดงเลย ลูกแก้วทองแหม บ่แม่นลูกแก้วแดง ลูกแก้วทอง อันนี้ก็ซื้อไป เลยไว้ถ้าไปแลก มา บาดนี้ เป็นประมาณนี้ล่ะ ของเครื่อง โจมตี เด็กดอง อันนี้ข้อยก็ตีเบิดเด้อข้อย แต่จัดทีมบ่ดีอันนี้ ต้องเอาเควินมายืนหลัง ลูกเตะวายุสลาตัน ชู ตูมเข้าไป ตีบัตรไปก่อน ค่อยอันนั้น ค่อยตีมัน ชูเข้าไป ตีไป เรียบร้อย พรเกนกิ ตูมเข้าไป นะ ตีไปอีก กองเนาะ ตูม แสงแฟลชจู่โจม ชูชู ชูเข้าไป ข้อยว่าไอ้นี่ ข้อยว่าไอ้ครบรอบ 4 ปี เซิร์ฟไทยมันสิแจกแฟลชนี่ล่ะ แจกแฟลชประกายแสง ผู้ใดข้อยแจกได้แหม ข้อยสิได้ไอ้หยังเกาะ ข้อยสิได้กระบอง SSR บวก กระบองข้อยสิเฉิดฉาย ข้อยสิจัดพาร์ท 2 ให้เพิ่นอยู่ เดี๋ยวเบิ่งตั๋วก่อน ตอนนี้ก็บ่มีหยังทีมข้อย นี่ก็ว่าสิมาอัพอันนี้ก็บ่ได้ มา มีอยู่ 35 ก็กดไป บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ จีนย่อเนาะ แต่ว่าข้อยคิดว่ามันสิแจกอยู่เซิร์ฟไทย ครบรอบ 4 ปีเซิร์ฟไทย แจกแท้แน่นอน จีนย่อ แฟลชประกายแสงนี่ อย่าว่าไปแจกอัน อิหยังเกาะ แจกไอ้หมูอ้วนนะ พี่ก๊อตนะ แจกพี่ก๊อต ฮากออกเท่านั้นเด้ แพงก็แพง ไอ้อิหยังเกาะ อันนั้นเพิ่น นี่ เรียกว่าเวล 70 พู้นค่อยสิใส่ได้ ไอ้อิหยังเกาะ ชุดเซ็ตแฟลชเพิ่นน่ะ โอ้ย ป้องกันมาข้อยสิฮากออกให้เบิ่ง คันได้ป้องกันมานี่ มา นี่ล่ะ เดี๋ยว อ๋อ นี่เบอร์ 1 นั่นก็พลังอันดับ 1 นี่เด้ เคนโซนี่เด้ อันดับที่ 10 เนาะ ที่กิวดวลกิวกันบางอย่างนี่ นี่ล่ะ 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 สายฟรีเบอร์ 1 ของประเทศไทย เป็นแหละ ในจีนย่อ มาเบิ่งดู เขาสิยืนได้พอสองเทิร์นบ่ พลัง 1,200,000 ตอนนี้ มา ลูกเตะวายุสลาตัน โอ้ เขาเปิดก่อนเว้ย ตันสองสยองขวัญ ชูชู มา โซนิกฝังสีเงา ชูเข้าไป เตะอีก คือบ่ติดกระดูกหัก ก็ติดอยู่เนาะ นะ บาดนี้ บอลเกนจิ ตูมเข้าไป ได้เตะบ่ เบิดแล้ว โอ้ ยังอยู่ บ่เป็นหยัง เตะคืนมากองเอาเหยาะโซนิกข่อย แสงแฟลชจู่โจม เปิดก่อนได้ปูด ชูเข้าไป แสน เป็นแสน มา อะตอมิกฟาดฟัน ย่อยยับในดาบเดียว บ่ ติดขี้นี่ ชุ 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 ลดเลือดไป ซับหน้าไป โอ้โหย ซับหน้าไปอีก บ่มีลูกไฟใส่ มา ปืนใหญ่มอดไหม้ พลังคลื่นเต๋า ตูมเข้าไป นะ เอา ลูกเตะวายุสลาตัน เรียบร้อย เติมใหม่ละ ลูกเตะวายุสลาตัน ชูเข้าไป สตันสอง เกียววินอีก โอ้โห มา ย่อยยับในดาบเดียว ชู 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 โอ้โห ลดเลือดไปครึ่งหนึ่ง <laughs> โอ้ย ตายละ จีนอดข่อย แฮงเบา แฮงเบาอยู่แล้ว วันนี้บ่ถือบอลเกนจิเข้าไป มา หงลูกไฟตีหน้าเข้าไป มา ตีธรรมดา กระโดดส้นตีนทับมันเหลือ มา บาดนี้ จู้เข้าไป โอ้ ได้เตะ มา บาดนี้ ลูกเตะวายุสลาตัน ชู เอา รอดมาฮอดสามเทิร์น นี่ก็เอาละ ไล่เตะไป ชู ชู โอ้โหย มา ย่อยยับในดาบเดียว ชู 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 ตูมเข้าไป โอ้โห เรียบร้อย อะตอมิกอย่างเท่